ป่วยเป็นมะเร็งนะคะ รักษาที่โรงพยาบาลเอกชนมาสภาพร่างกายก็ยังเหมือน นี่เลยค่ะคือที่ถ่ายรูปไว้ไม่ได้ตั้งใจจะให้ คนอื่นดูเลยนะตั้งใจไว้เอาไว้ให้ลูกชายกับลูกสาวดู คิดว่าตัวเองไม่รอดแล้วเป็นผู้ป่วยพร้อมตายค่ะ แต่มีผู้มาแนะนำคุณ โค้ชหนิงมาแนะนำให้บอกว่ามีนวัตกรรมตัวหนึ่ง อยู่ที่ท่าเรืออยุธยาให้ไปเปิดใจฟังเราพอลองไปฟังดูเราก็ได้กินนวัตกรรมวันนั้นครึ่งซอง ตัดสินใจ ลงเอสมาแล้วมากินที่บ้านอีกหนึ่งซองจากที่อาการอ่อนเพลียนอนไม่หลับระบบขับถ่ายไม่ดีร่างกายไม่ไหวเลยนะคะขับรถไม่ไหวพอกินไปได้เช้ามา
วันแรกรู้สึกยังไง
วันแรก
ทานเข้าไปซองแรกเลย
คืนแรกค่ะโค้ชเช้ามาแล้ว จากที่นอนดึกนะคะปกติแล้ว5 ทุ่มจะไม่หลับ วันนั้นเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนที่เข้าฟังไลฟ์2 ทุ่มค่ะ
ครับ
ตื่นเช้ามาเอ้าทำไมเรานอนหลับไวได้แล้วตื่นเช้ามาไม่อ่อนไม่เพลีย
ไหลค้างเลยใช่ไหม ไหลค้างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนั้นหลับคาโทรศัพท์เลยโค้ชพิสูจน์ได้โทรไปตัดสาย แล้วพอ ไม่แน่ใจค่ะว่าใช่ BIZZLER ที่ทำให้เรานอนได้แล้วหายอ่อนเพลียจริงไหม ตัดกินไปอีก4 วันค่ะร่างกายจากที่ระบบขับถ่ายไม่ดีอ่อนเพลียนอนไม่หลับหายหมดเลย สามารถขับรถออกหาเคสบอกบุญเรื่องสุขภาพได้เลยอะค่ะ
ว้าวสุดยอดมากๆครับ
ค่ะ มันเป็นสิ่งที่ประทับใจตัวเองเคยทานมาหลายอย่างนะคะแล้วก็รักษาที่โรงพยาบาลมาหมดไป500,000 กว่าบาท พอมาได้ยินคำว่า BIZZLER ราคาแค่ไม่ถึง 48,000 ตัดสินใจลง MD แล้วกินดูแลสุขภาพมาอย่างต่อเนื่องออกบอกบุญเรื่องสุขภาพเรื่องรายได้ของทุกคน ทำให้มีผู้คนที่เจ็บป่วยเช่น คนเป็นโรคไตก็สุขภาพดีขึ้นมีรายได้ด้วยค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้พี่ศรีไพรทานมาทั้งหมดกี่กล่องกี่เดือนครับ ที่เปลี่ยนแปลงถึงขนาดนี้
1 ปีแล้วค่ะ
1 ปีแล้ว
2 โดสค่ะ
2 โดสนั่นคือวันละ2 ซอง
ไม่ค่ะโค้ชกินวันละสองวันกล่องค่ะกินวันละ 5 ซอง
อ๋อ 2 วันกล่องวันละ5 ซอง
ลง MD มา2 ครั้งค่ะที่ได้สภาพเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ถ้ากินแล้วชีวิตเปลี่ยนแบบนี้ดีไหม ถ้านวัตกรรมดีแบบนี้น่าบอกคนต่อไหม น่าบอกเพื่อนไหม มั่นใจไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้จากภาพแรกที่เราเห็นไม่น่าจะเปลี่ยนมาเป็นภาพแบบนี้จริงไหม เพราะฉะนั้นคนที่เรารู้จักญาติพี่น้องใครก็ตามที่เขากำลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เรากล้าบอกเขาไหม กล้าบอกเนาะ
ตัว